ไปขายของ
อืม
บ่รู้ไปแล้ว
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะครับ
ว่าไปขายภาคเดียวก็มา
ไปตั้งร้านเพื่อเมื่อย
อ่าเตาถ่าน
เห็นบอกว่าโหไปภาคเดียวก็ยิ่งจะไปขายอีกมาหน่อยได้เอาคน
บ้านป้า
ขายมาเลยอีจ้อยมาว่ายันว่าเขาถามว่าเราสมมติ
กิน
นะครับ
สมมติหาเขาคุณบอกว่าอุ้ยอีจ้อยว่านะเฮ้ยป้าก็ถามไอ้เราก็ไม่
อืม ทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะครับมา
งานไม่บอกอย่าง
อืม
ก็เอาว่าบอกว่าเราไอ้ยายหัน เออพา มาบ้าน
นะครับ
จ้อยบอกว่าเราเนี่ยพามาบ้านก็ที่ด่าอยู่
ไปฆ่าทำไม
ก็เราพามาเป็นยัง ได้ดิ เราตอนนี้ผมเราถามว่า
เสียเวลายัง
ก็ไป เหมารถไปหกร้อยก็จะไปซื้อทานให้มัน
ฆ่าเลยจ้ะ
ที่มาเหมารถเลี้ยงไปหกร้อยไปทานคุณ
อืม เป็นบรรยากาศ
ยอด นักตรงนี้เวลาที่ไปวัดไป
หลังบ้านป้านะครับ ธรรมชาติล้วนๆ
เราวันการนะ
ที่เขียวนั่นก็จะเป็น
นี่แค่สองร้อยแม่เขาก็กินเยอะไปมาไป้คุยกับเขาแหละ
ไอ มะระนะครับ อืม อันนี้มีไก่
ขายเรียบ
นะ
กินเพิ่มจะไปไม่กินกินยังจ้า
ราคาเยอะเงินด้วย
ไก่มี
ป้า
นะ
กินหรือยัง
กินแล้ว ก็ปูนะปรุงมาเลย
เออแล้วนี่แช่ตู้เย็นไว้ก่อนมดขึ้นน้ำตาล
นะครับกินก๋วยเตี๋ยวกันท่านผู้ชม